การเติมน้ำมันตะเกียงนั้นเป็นการทำบุญที่ได้รับอานิสงส์มากมายเลยทีเดียว การเติมน้ำมันตะเกียงนั้นก็เปรียบเสมือนการเติมเชื้อไฟเพื่อหล่อเลี้ยงพลังแห่งชีวิตให้รุ่งโรจน์ พบแสงสว่างในชีวิต โดยพุทธศาสนิกชนเชื่อกันว่า การเติมน้ำมันตะเกียงนั้นเป็นการสะเดาะเคราะห์ และชี้ทางสว่างให้แก่ชีวิต รวมถึงเป็นการส่งเสริมดวงชะตาให้รุ่งโรจน์อีกด้วย สมัยพุทธกาลจะใช้ตะเกียงในการให้แสงสว่าง แม้แต่การบูชาด้วยแสงสว่างแม้ไม่ได้มีเหตุจำเป็น แต่ถ้าทำด้วยจิตใจเลื่อมใส ก็ยังมีอานิสงส์ให้มากมาย แม้ในยุคที่เราไม่ได้ใช้ตะเกียงกันแล้ว แต่ผู้คนก็ยังอยากได้บุญด้วยการบูชาน้ำมันตะเกียงอยู่ เราทำด้วยจิตเลื่อมใส รู้คุณของพระรัตนตรัยย่อมมีผลไม่ต่างกัน การถวายน้ำมันตะเกียง หรือการทำบุญด้วยการเติมน้ำมันตะเกียง มีความเชื่อกันว่าจะช่วยให้ชีวิตเรามีแสงสว่างในจิตใจและสติปัญญา มีความคิด เมื่อชีวิตรุ่งโรจน์โชติช่วง ก็ทำให้ปัญหา อุปสรรคต่างๆ ที่ทำให้ชีวิตของเรามืดมิดลง ก็มาลายหายไป ฐานะทางการเงินก็ดีขึ้น มีเงินใช้ไม่ขาดมือ นอกจากนี้ยังมีความเชื่อกันอีกว่า การที่เราถวายน้ำมันตะเกียง จะช่วยต่ออายุดวงชะตาให้นานขึ้น ส่วนใครที่ยังไร้คู่ อยากหาคนมาดูแลหัวใจให้สดใสอีกครั้ง แนะนำให้ถวายน้ำมันตะเกียงเป็นแบบคู่ อานิสงส์ของการทำบุญในครั้งนี้ จะช่วยให้คุณสมหวังในความรัก คำอธิษฐานเมื่อต้องเติมน้ำมันตะเกียง ลูกขอเติมน้ำมันตะเกียง บูชาองค์เทพเทวา ลูกขอเติมน้ำมันตะเกียง ส่องสว่างแด่องค์เทพเทวา ลูกขอเติมน้ำมันตะเกียง ส่องสว่างนำพาชีวิต ลูกขอเติมน้ำมันตะเกียง เพื่อเติมปัญญา เติมสมาธิ เติมบารมี เติมเงิน เติมทอง เติมโชค เติมลาภ เติมสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง สาธุ การทำบุญด้วยการเติมน้ำมันตะเกียง เป็นการอุปมาอุปไมยว่า ชีวิตของคนเราก็เหมือนตะเกียง จะดับก็เพราะไส้หมด ชำรุด หรือน้ำมันตะเกียงหมด ที่กล่าวมาในข้างต้นนี้หมายถึงบุญนั่นเอง ความเชื่อว่าผู้ที่ทำบุญด้วยการถวายน้ำมันตะเกียงแด่พระสงฆ์ จะได้รับอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ จะเป็นผู้มีชีวิตราบรื่น เหมือนมีไฟส่องนำทางให้ ทำให้ไม่พบเจอปัญหาและอุปสรรคที่ยาก หรือถ้าพบเจอปัญหาและอุปสรรค ก็จะผ่านพ้นไปได้ การงานการเรียนก็จะเป็นเลิศ เพราะมีสติปัญญาดี หัวไว และแก้ปัญหาต่างๆได้ดี แม้ศึกษาธรรมก็จะรู้ได้อย่างแตกฉาน เป็นผู้วางตัวที่ดี คนรอบข้างเคารพ และเชื่อถือในคำพูด ทำดีแล้วจะเห็นผลเร็ว มีชีวิตรุ่งโรจน์ไม่มีวันตกต่ำ จะได้คู่ครองที่ดี โดยขอพรให้สมหวังด้านชีวิตคู่ และอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร และคู่ชีวิตที่เคยล่วงเกินเอาไว้ ทั้งในอดีตชาติ ในปัจจุบันชาติ ให้ได้รับบุญกุศล และอโหสิกรรมให้กันและกัน อานิสงส์การถวายประทีปโคมไฟ พระอนุรุทธะ เอตทัคคะ ในทางผู้มีทิพจักขุญาณ ซึ่งเป็นผู้มีปัญญาเฉียบแหลม ฉลาด รอบรู้พระธรรมวินัยอย่างแตกฉาน พระพุทธเจ้าตรัสว่า เพราะในชาติปางก่อนของพระอนุรุทธะ เคยให้แสงประทีปเป็นทาน พระบรมศาสดาได้ตรัสยกท่านในตำแหน่งเอตทัคคะ ผู้เป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในทางผู้มีทิพจักขุญาณ พระอนุรุทธะ ในอดีตชาติ ท่านเคยเกิดเป็นคนยากจน แต่ท่านได้ทำบุญใส่บาตรพระปัจเจกพุทธเจ้า ที่เพิ่งออกจากญาณสมาบัติ และได้อธิษฐานว่า คำว่าไม่มีจงอย่าเกิดแก่ข้าพเจ้า และก็ได้เป็นเศรษฐีในชาตินั้น เมื่อละโลกไปแล้ว ก็ได้ไปเกิดเป็นพระอินทร์ถึงเจ็ดชาติ พระมหาจักรพรรดิสิบสี่ชาติ อีกทั้งเคยทำบุญใหญ่ สร้างประทีปโคมไฟหลายพันดวง เพื่อบูชาเจดีย์ ในชาติสุดท้ายของท่าน ท่านมาบังเกิดเป็นพระอนุรุทธะ ในขณะที่พระพุทธเจ้าใกล้จะปรินิพพาน ท่านก็ตามดูจิตของพระบรมศาสดา และบอกพระอานนท์ให้ทราบทุกขณะ อานิสงส์ของการถวายประทีปโคมไฟ หนึ่ง ย่อมเป็นผู้รู้คุณของพระรัตนตรัย ทำให้มีศรัทธามั่นคง สอง เป็นผู้มีความเคารพ มีสัมมาคารวะ สาม เป็นผู้มีดวงตาสดใส สวยงาม มองได้ไกล ดวงตาบริสุทธิ์บริบูรณ์ สี่ ทำให้เป็นผู้มีทิพยจักษุ คือมีตาทิพย์นั่นเอง ห้า มีผิวพรรณผ่องใส มีจิตใจสดชื่นเบิกบาน หก มีรัศมีกายสว่างไสว มีสติสัมปชัญญะ ไม่ประมาทในชีวิต เจ็ด ทำให้มีปัญญาเฉลียวฉลาด มีปฏิภาณว่องไว แตกฉานในสัพพวิชาทั้งทางโลกและทางธรรม แปด ย่อมไม่ไปเกิดในทุคติ เก้า ย่อมได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่าย ปัจจุบันนอกจากการทำบุญเติมน้ำมันตะเกียง ถวายประทีปโคมไฟแล้ว ที่เป็นที่นิยมทำกันก็คือ การทำบุญถวายหลอดไฟ การช่วยวัดสร้างแหล่งไฟฟ้า เดินสายไฟฟ้าเข้าวัด ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ ทำบุญช่วยวัด ถวายค่าน้ำค่าไฟ เพราะสมัยนี้หายากแล้วที่วัดต่างๆที่จะใช้ตะเกียง พุทธศาสนิกชนทั้งหลายจึงหันมาทำบุญให้เข้ากับยุคสมัยนั่นเอง